น้องเอ้ยผู้ใดชอบหอมมาเด้อเนี่ยหอมซื้อก็ให้ขายก็ดี ขอก็ให้ขายก็ได้นะหอมจะหอมโอ้ยต้นมาเริ่มเทิมเลยพี่น้องเนี่ยเออ เดี๋ยวค่อยจะถอนให้ดูเนี่ยค่อยจะถอนออกค่อยจะทำไอ้นั่นนะ ถอนออกจากทางนี่นะ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวไปเด้อ อุ้ยหอมมีตะกอยไง อุ้ยพี่น้องเอ้ยหอมหอมหอม คุณเห็นหอมไหมคุณเคยเห็นหอมไหม ผู้ใดว่าผู้เซย <laughs> เห็นบอกว่าอย่าเอาต้นน้อยหลาย
อย่าอย่าฝ่าอย่าฝ่าอย่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลกออกอย่างนี้เลยถอนออกแบบนี้เลยเนี่ยเออถอนออกรุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเลยเนี่ยเออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
คอยคอย
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมถอนแบบนี้เลยเนี่ยแล้วแล้วคนแล้วคุณไปเรียกเอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
งามเนาะขนาดเอาที่กอใหญ่ๆนะกอเล็กให้มันขึ้นใหม่แล้วมันมันมันหนาไปมันจะเปื่อย โอ้ยขาดซ้ำ
เราลงมาจะดักทาง
ถอนกลางๆไปก่อนนะเลย คอยคอยแบกแบกมันนี่แบกแบกมากลางๆมันดอกให้มันปล่อยน้ำใส่ ขันเฮาพี่แม่พี่แม่เริ่งพี่แม่พี่แม่ลูกเอาซุปมันสิแม่ พี่ดึงเอาพี่นะ
เนี่ยอุ้ยดีละ
อืมดึงออกให้มันนั่นมันงำพักพักอันนั้นเออ เออเห็นไหม ทายไก่นั้นบ่งามเอ้าถอนถอนเอาไว้นี่ก่อนจะเพิ่งไป ถอนถอนถอนเนี่ยตรงนี้ใหญ่ๆเนี่ยเออถอนโอ้ยหัวเป็นใหญ่นั้นมันแดด โอ้ยเขาหักมันดิหักลกเอา กำกำตื้นๆกำตื้นๆ เออ ถอนหญ้าก็ไม่เป็นเนี่ยเขากำไอ้ไอ้ติดติดอย่างนี้ค่อยค่อยค่อยขยโยกขยโยกขึ้นมาอย่างนี้เออ เห็นบ่พุ่นอ่ะป้าดตัวผู้ใดมักหอมพี่น้องขอก็ให้ขายก็ดี กินฟรีก็แล้วแต่ สวยเนาะ เนี่ยค่อยจะถอนถอนดอกเนี่ยไอ้หอมพี่น้องเอ้ยหอมเนี่ยอันมันมันกับพันใหญ่คือกันเนี่ยไอ้มันก็อันเดียวกันนะเม็ดเม็ดเล็กๆมันอยู่ที่เราไอ้นั่นน่ะ เม็ดเล็กเม็ดใหญ่ก็เหมือนกันมันอยู่ที่เราบำรุงน่ะค่อยค่อยดูรู้แล้วว่ามันมีที่มันอยู่บำรุงเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออมีแต่กอใหญ่ๆ อืมเยอะแยะเลย แค่นี้ก่อนอ่ะ เพียนเพียเพียถอนตรงนี้นะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเออ อุ้ยพุ่นน่ะมันจะเป็นอันนั้นแล้วเนี่ยเห็นไหมฉันถอนออกเนี่ยเห็นไหมพุ่นน่ะพุ่นถอนถอนออกเห็นไหม เจ้าอย่าเอามีดสับมันเขากินหากมันเขากินหากมัน
โอ้เขาข้าง โอ้เขาเอาข้างๆแม่นบ่
เขาเอาหากมันไปเฮ็ดยาเนี่ย เขาเขาชอบหากมันหาก
เขาบ่เขาไม่ได้ซับเขาลงข้างๆสิยาย
อืมอืมอุ้ยงามงามงามพุ่นอ่ะอืมแค่นี้ก่อนแล้วคลิปนี้พี่น้อง
แม่นบ่นี่